ข่าวดี สุขุมเชื่อ จบที่ครั้งแรก พิธาเป็นนายก สวัสดีค่ะ มาอัปเดตข่าวสถานการณ์การเมืองไทยกันต่อนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด สุขุมเชื่อ จบที่ครั้งแรก พิธาเป็นนายก จากกรณีที่เมื่อวาน 4 กรกฎาคม 2566 ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ชุดที่ 26 ปีที่ 1 ครั้งที่ 1 สมัยสามัญประจำปี ครั้งที่ 1 ที่มีพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอิน สสบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทย เป็นประธานในการประชุมชั่วคราว เพื่อเลือกประธานสภา และรองประธานสภาคนที่ 1 และคนที่ 2 เมื่อที่ประชุมมีมติเลือก นายวันมูฮัมหมัดนอมัทา สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคประชาชาติ เป็นประธานสภา โดยไร้คู่แข่งแล้ว ก็ได้เข้าสู่วาระเลือก รองประธานสภาผู้แทนราษฎร คนที่ 1 ผลการลงคะแนน ปรากฏว่า นายปฏิพัฒน์ได้คะแนน 312 เสียง ส่วนนายวิทยาได้ 105 เสียง งดออกเสียง 77 เสียง บัตรเสีย 2 ทำให้นายปฏิพัฒน์ สันติพาดา พรรคก้าวไกล ได้รับตำแหน่ง รองประธานสภาคนที่ 1 จากจำนวนผู้ใช้สิทธิ์จำนวน 496 คน จากนั้นก็ได้เข้าสู่วาระการเลือก รองประธานสภาคนที่ 2 โดยพลตำรวจเอกทวี สอดส่อง สสบัญชีรายชื่อ พรรคประชาชาติ เสนอนายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน สสเชียงราย พรรคเพื่อไทย เป็นรองประธานสภาคนที่ 2 และไม่มีผู้ใดเสนอชื่ออื่นขึ้นมาชิงตำแหน่ง ทำให้นายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน พรรคเพื่อไทย ได้ตำแหน่งรองประธานสภาคนที่ 2 ตามข้อบังคับ ไม่ต้องมีการลงคะแนน สำหรับขั้นตอนหลังจากได้รายชื่อประธานสภา และรองประธานสภาคนที่ 1 และคนที่ 2 ทางเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจะส่งรายชื่อไปยังสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าถวายเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยและรอให้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งประธานสภาและรองประธานสภาก่อนซึ่งจะมีกรอบระยะเวลา 15 วันจึงจะเป็นขั้นตอนการนัดประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี ล่าสุด รองศาสตราจารย์สุขุม เชื่อ จบที่ครั้งแรก พิธาเป็นนายก 4 กรกฎาคม 2566 รองศาสตราจารย์สุขุม นวลสกุล อดีตอธิการบดี มหาวิทยาลัยรามคำแหง วิเคราะห์ทิศทางการเมืองไทย หลังจากเพิ่งได้ประธานสภาคนใหม่ อย่างวันมูฮัมหมัดนอ มัทธา โดยพูดถึงประเด็นการโหวตนายกรัฐมนตรีว่า ผมเชื่อว่าโหวตนายกจบที่ครั้งแรก พิธาได้เป็นนายก เชื่อในประกาศสิทธิ์ของประชาชน สำหรับความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ได้รับฟังรับชมกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JURAPORN LET'S GO ด้วยนะคะ